ช่วงที่สองของรายการนะครับอ่านะก็ไปดานังมา
มา ครับ อืม
อืม
ข้างโรงแรมก็มันเขียนตัวเริ่มเลยมันมีโรงแรมแบบโรงแรมเต็มเลยแบบที่ผมบอกแบบ
ครับว่า
อืม
พัทยาแบบบางแสน
อ่าอ่า
ผมก็นอนโรงแรมสามดาวธรรมดา
ครับ
นะข้างโรงแรมก็มีโรงแรมหนึ่ง
อืม
อืม
ผมจำชื่อได้โรงแรมเซเลน่า
อืม
หน้าโรงแรมมันเขียนตัวเริ่มเลย
ว่า
มาสอัด
<laughs>
ผมก็
นวด
มันนวดอะไร
นวดนวดเมื่อยทำงานไม่เมื่อย
นวดอะไร
อืม
ก็เลยชวนทีมงานบอกเอ้ย มันมัสซาจวะ อาจจะนวดฝ่าเท้านวดกล้ามเนื้ออะไรกันเดินเข้าไปดูหน่อย
อ่า
เป็นไงฮะ
ข้างหน้าเดินไปปุ๊บ หน่วยรักษาความปลอดภัยหรือยามวิ่งกรีจอมาอ่าโจรตายจริงไรจริงดาวจริง
เชียร์แขก
เชียร์แขก
อืม
ชั้นไหนอะ which floor ชั้นสี่ชั้นสี่กดลิฟต์ให้เลย
อืม
เข้าไปปุ๊บเปิดลิฟต์ออกมาเฮ้ยบรรยากาศมันกลิ่นมันคุ้นๆ
<laughs> มันจะมีกลิ่นเฉพาะ
<laughs> กลิ่นมันคุ้นๆเข้าไปก็จะเจอคนแต่งเครื่องแบบยามอยู่คน
อืม อืม
ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็นเหมือนพนักงานโรงแรม
อืม
แล้วก็มีเจ๊อยู่คนยืนอยู่
อืม
ภาษาอังกฤษก็ได้แบบงูงูปลาปลาคนเวียดนามก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่
อืม
ก็ เข้าไปถามเป็นยังไงนวดอะไรยังไง น้องๆเข้ามาจากเมืองไทยเนี่ยเขาอยากจะดูว่ามันยังไง
อืม
ก็นวดเฉย
อ่า
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ห้า
ห้าร้อยนวดเฉยห้าร้อย
หรือห้าร้อยเงินเขา
ห้าร้อยดอง
นวดก็มีเด็กมานวดให้ห้าร้อยดอง
อืมแล้วค่าค่าเงินนี่มันยังไงฮะ
อืมค่าเงินก็หมายความว่าไงดอง
บาทหนึ่งกี่ดองอะไรเงี้ยพี่
อ่า
สองหมื่นดองผมแลกเงินไปสามพันอะได้ประมาณสองล้านกว่าดอง
บาท <laughs> งั้นห้าร้อยห้าร้อยบาทแล้วเหรอพี่ห้า
รวยเลยอ่ะ
ห้าร้อยบาท
ร้อยบาทห้าร้อยบาทคือนวด
ร้อย ห้าร้อยบาทนวดเฉย
อ่า
เสร็จแล้วมันก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง
อ่า
ดอมดอม อะไรวะดอมดอม ดอมดอม seventy seventy ยู เอส dollar ดอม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 พูดอย่างเงี้ยดอมดอม
อ๋อดอมดอมคือ
โอ้
สวยไหม
ก็มันไม่ให้ดู ก็แยกเขาบอก
อ้าว อ๋อนี่คือมาคุยกับคุยกับเจ๊อยู่
ผมบอก ผมบอกขอดูห้องได้ไหม
อืม
ขอดูห้องได้ไหมห้องนวดเนี่ยมันน่าจะเป็นเสื่อใช่ไหมน่าจะเป็นเสื่อหรือเป็นฟูก
ใช่
อ่า
อ่า
เข้าไปมีอ่างอาบน้ำอยู่กลางห้องเลย มันไม่ใช่แล้วล่ะ
ดอมดอม
ดอมดอม แล้วบอกแล้วไงอ่ะไหนอ่ะดูตัวได้ไหมล่ะ
เออ
ไม่ได้วัดดวง รออยู่ในห้องเนี่ยแหละเดี๋ยวส่งมา
แล้วทำไมคุณระบุไม่บอกเลยเอาชัวร์ๆก่อนงั้นเอาเจ๊นี่แหละ
ก็ก็จะก็จะก็เล่นมุกนี้ไปเหมือนกัน บอกเอาเจได้ไหม
เจ๊บอกว่า
นะ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดกับเจเขาไง
อ๋อ
ไม่ได้พูดกับเจเขาแล้วก็ผมก็กลับห้องนอนดีกว่าก็ปล่อยน้องๆเข้าไป
ฮะ
อืม
นะเพราะว่า
ดอมดอม
ไม่ใช่อนุไม่ใช่ว่าอนุนี้เนี่ยนะ ไม่ได้เอายามา
<laughs>
แล้วก่อนไปเนี่ยไปถึงก็ตีหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นคนดี
เดี๋ยว เสีย
ไม่ได้เอายามา
เสียของเดี๋ยวเสียของ
เดี๋ยวไม่คุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียตังค์ฟรี
ยังไม่คุ้ม
เดี๋ยวเสียตังค์ฟรีเฮ้ยแต่มันมีระบบวัดดวงงี้ด้วยเหรอ
ก็เขามันพูดอย่างนี้นะมันพูดประมาณว่าถ้าไม่ถูกใจ
เออ ก็เปลี่ยนอ๋อ
ก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่อันนี้สาบานด้วยเกียรติลูกผู้ชายนะผมกับกับห้องนอนเลย
ครับ อ่า
อืม
เพราะอย่างที่บอก
ไม่ได้เอายาไป
ไม่ได้เอายามา คิดไม่ถึงว่าเราอยู่ข้างโรงแรมเลย
ดอมดอม
ดอมดอม
ดำดำ
อ่า
ดำดำภาษาเขา
อืม
นะแล้วพอก็พอกลับไปห้องก็ถามรุ่นน้องว่าเป็นไงโอเค ได้ไหม เรื่องเลยพี่ กวนผมยังไงเออดีละ นะก็ ชอบมาถาม
ของของไทยอ่ะดีที่สุดในโลกผมคิดว่างั้นนะอ่าของไทยมันดีที่สุดในโลกอืม
ถูกต้อง สู้เมืองไทยไม่ได้หรอก สู้เมืองไทยไม่ได้นะแล้วก็
แชมป์โลกอ่ะเรื่องเนี้ย
ไม่เรื่องมาก
ใช่
นะไม่มีเรื่องมาก
ตอนผมมาอยู่ที่เวียดนามเนี่ยก็เปิดดู Facebook ก็เจอเรื่องของดราม่า
อืม
อ่า
อะไรนะทศกัณฐ์อะไร
อ่าทศกัณฐ์
เออช่วงนั้นพอดีนี่ช่วงที่พี่อยู่ดา
นะก็
อ๋อมันช่วงอยู่นู่นพอดีเลย
นังพอดี เป็นไงพี่เขาบอกขนม
ก็เมืองไทยเนี่ยนะมันมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะมีคนที่เรียกว่า
แคะขนมครกอะไรเงี้ย
ดัดจริต
อืม
หวง อยากเก็บไว้คนเดียว คนอื่นห้ามแตะต้องมันก็เหมือนเรื่องที่ว่าคือผมผมอะต่อต้านเรื่องนี้มาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะ
อืม อืม
อืม
คือมึงเป็นใครมึงเป็นคนคนเดียวแต่มึงมาสั่งคนทั้งประเทศให้ให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
อืม
อืม
มึงมาสั่งคนส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมอยากจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมผมไปกินบนฮวงซุย
เออ
มาห้ามเนี่ยสองโมงกูจะ อารมณ์กูอยากจะกินตอนสองโมงบ่ายสามเนี่ย
เออ
ผมไปกับคุณแมวเพชรที่ร้านสุกี้อย่างเงี้ยประจำเลยนะ
ใช่ไงเออ
คุณแมวเพชรบอกไอ้น้องเอาเบียร์ขวด อ๋อไม่ขายค่ะเขาห้ามขายบอกอ้าวก็บ่ายสามก็กำลังเหนื่อยเดินขับรถมา
เออ
เออ
จะดื่มสักขวดหนึ่งคนละขวดกับคุณแมวเพชรมันบอกไม่ให้ขายเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาห้ามเรา
เออ เออ ใช่ไง
อืม
อ่ะคุณกุ๋ยนี่ว่ามีมึงมีสิทธิ์อะไรมาห้ามกู
อันนี้คือมีเต็มไปหมด
เออ เนี่ยมันคือมันเป็นสังคมดัดจริต
ในบ้านเมืองนี้
ใช่ไง
อืม
นี่ก็เหมือนกันพอเขาเอาทศกัณฐ์ไปเล่นอุ้ยไม่ได้ อันนี้มันศิลปะชั้นสูง
อืม
แล้วผมแค้นคำหนึ่งคือคนพูดเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้ศึกษาประวัติบอก
อืม
ทศกัณฐ์เนี่ยจะไปขับโกคาร์ทไม่ได้เพราะเป็นราชันแห่งยักษ์
อืม
นะเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีศักดิ์ศรีสูงมาก
อืม อืม
ต้องต้องขี่ช้าง ทศกัณฐ์ต้องขี่ช้างเวลารบกับพระรามเวลารบไปตีเมืองนู้นเมืองนี้
อืม
อืม
ครับ
นะแสดงว่ามึงนี่อ่าน มึงนี่อ่านอ่านรามเกียรติ์แบบไม่ได้สับ เพราะว่าผมอ่านรามเกียรติ์ให้ลูกฟังที่ผมเคยเล่าคุณกุยกับคุณแมวเพชรฟัง
อ่าครับอ่า
ฮะ
ผมอ่านจบเล่มแล้ว ทศกัณฐ์นี่เป็นยักษ์ที่เลว
อืม
เป็นยักษ์ที่จัง นะคือมันเราเคยคุยกันใช่ไหมทศกัณฐ์นี่คือนนทกที่
อ่า
อวตารมา
ใช่ใช่
เออ
โดนพระอิศวรเนี่ย
เออ
ให้ไปอวตารเป็นมีนิ้วแล้วก็ไปเที่ยวไล่ฆ่าเขา
เออชี้ชี้ใครก็ตายเออ
อืม
ก็เลยโดนปราบพอโดนปราบเนี่ยทศกัณฐ์บอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่แฟร์
เออ
มึงมีแบบสี่ห้ากรมึงมีแบบ
เออ
เออ
สิบมือ
เออ
กูมีนิ้วเพชรอันเดียว
เออ
อืม
พระอิศวรบอกอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพระนารายณ์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวต่างคนต่างอวตารกัน
เออ
ไปเจอกันบนโลก
เออ
เออ
อ่านนทกก็ทศอ่าอวตารเป็นทศกัณฐ์
ใช่
พระนารายณ์ก็อวตารไปเป็น
พระ
พระราม
พระราม
พระรามอืม
ใช่ไหม
อืม
และผมอ่านเนี่ยทศกัณฐ์เนี่ยโอ้โหญาติโกโหติกานะคุณกุยไม่ทรยศหักหลังก็พาเขาไปตาย
เออ
อืม
เออ
คือพูดง่ายๆตัวคนเดียวเนี่ยพาเมืองทั้งเมืองล่มจมไปหมดเลย
อืม
ครับ
ญาติพี่น้องญาติโกโหติกาโคตรเหง้าสักราช พาเขาไปตายหมด
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทศกัณฐ์เป็นคนที่วิปริต
ครับ
นางมนโทเนี่ยแม่ของสีดานะครับท่านผู้ชม
เออ อ่า ครับ
แม่ของนางสีดาซึ่งนางสีดานี่ก็ถือว่าเป็นลูกคนหนึ่งของทศกัณฐ์
ใช่
มันยังไปฉุดนางสีดามาเลย
อ่า
มันจะเอานางสีดาเป็นเมียเอาลูกตัวเองเป็นเมีย
อืม
แน่
ไปแล้วไปแย่งเขาคืออยู่ดีๆไปเห็นไอ้ไอ้พระรามเดินกับนางสีดาเ
อืม
อืม
ฮ้ยเด็ดว่าอยากได้
อืม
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 มันก็ไปเอาเขาดื้อๆ
อ่า
ใช่ไหมหรืออย่างนางมนโทเนี่ย
อืม ฮะ
มันกบ
ครับ
เป็นกบแล้วฤาษีเขาชุบชีวิตมาให้เป็นคนเพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยทศกัณฐ์นี่วิปริต
ครับเอากบ
ครับ
เออเอากบเอาช้าง
ช้างก็มี
เออ
อ่าช้าง
วิปริตทางเพศ
เออ
ไม่ต้องไปนับถือ
อืม
ไม่ต้องไปแบบโอ้โหราชันแห่งยักษ์
เพราะฉะนั้น ขี่โกคาร์ทได้
เออกี่ขี่ไปเถอะ
ผมว่ามันน่ารักดีออก
เฮ้ยมันต้องปรับไปตามยุคสมัยใช่ไหม
นะ
น่ารักดี
อะไรน่ารัก
ขี่โกคาร์ทหยอดนมครก
อืมแต่ผม
เออ
อืม
ก็เห็นด้วยกับอ่าคือคือมันต้องฟังแบบรอบด้าน
อ่ารอบด้านรอบด้าน
เขาก็บอกว่าโอเคคนที่เขาหวงเขาอาจจะคิดอีกแบบนึงอาจจะคิดเรื่องโขน
อ่า อ่า
อืม
ว่าโขนนี่มันเป็นการละเล่น
ของสูง
ของสูงอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าไอ้ไอ้เครื่องทรงไอ้ทหารยักษ์เนี่ยมันไม่สวย
อืม
อ๋อ
มันเป็นเครื่องทรงแบบลวก
ไม่ค่อยมีรสนิยมไง
อืม
ๆอ่าไม่มีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ได้อ่านใช่ไหม
อ่าอันนี้บางบางคนก็วิจารณ์แนวนี้ป้าแจ๋วเนี่ยวิจารณ์แนวนี้อ่า
อะไรเงี้ยผมก็อ่านอย่างเงี้ยผมก็เออผมก็เอองี้ก็ถูกต้องคือวิจารณ์แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลใช้เหตุผล
อ่าถูกต้อง
นะครับ
มันก็เหมือน
อ่า
อืม
ไอ้มดแดงอ่ะสัตว์ประหลาดก็ต้องเท่กว่าเพื่อนแล้วก็ตัวเล็กตัวกี้กี้กี้อะไรพวกเนี้ยมันก็ต้อง
อืม
ตัวประกอบอะนะ
อืมอืม
แต่งตัวแบบไอ้นี่หน่อย
อ่า
อ่าจะไป แต่งให้สวยหมดก็หมดงบเนี่ยฮะ
แต่
อืม
งวดนี้นี่โดนหนักเหมือนกันว่า
อืม อืม
ว่า
ช่วงหน้าก็เรายังมีเรื่องราวเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเนี่ยมาคุยกัน
เดี๋ยวเราเชิญตัวแทนมาด้วยตัวแทนนะ
นะฮะอ่า พักชมสิ่งน่าสนใจครู่เดียวครับ